พระองค์บอกเลยว่าตถาคตเป็นกัลยาณมิตร เป็นมิตรที่ดีของพวกเราทุกคน นะเป็นบิดาเราทั้งหลายเป็นบุตรเป็นโอรสอันเกิดแต่พระโอษฐ์ของพระองค์นะ ดังนั้นเมื่อเราทรงจำพระธรรมเพราะพระองค์เนี่ยฝากธรรมะไว้กับภิกขุ ผู้ที่พระองค์จัดว่าเป็น อัคคังเขตตังเป็นผืนนาชั้นเลิศของพระองค์ ภิกขุภิกขุณีเป็นผืนนาชั้นเลิศ จะฝากธรรมะแม้จะเป็นธรรมะสำหรับฆราวาสก็จะฝากไว้กับภิกขุเพราะภิกขุจะช่วยกันทรงจำพระธรรมของพระศาสดา เพื่อถ่ายทอดกันรุ่นต่อรุ่นสืบทอดกันต่อมา ถึงมีพระธรรมคำสอนมาให้เราได้ยินได้ฟังในพศนี้ ไม่งั้นใครจะจำ วันนี้เทศไปเนี่ยโยมจะจำได้กี่พระสูตรกัน ใช่ไหม ฆราวาสก็กิจการงานมากมีภาระมากใช่ไหม เป็นธรรมดา ดังนั้นพระธรรมจึงฝากไว้กับภิกขุภิกขุณี เพื่อมาสั่งสอนต่อ พระธรรมของพระศาสดาเป็นพระธรรมที่ถูกกำหนดโดยสมาธิ